มาดูกันที่บรรยากาศการออกพรรษากันบ้างนะคะ ชาวพุทธพากันเข้าวัดทำบุญกันอย่างแน่นขนาดในวันออกพรรษา วัดพระบรมธาตุตำบล nakhonchum จังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดให้ชาวพุทธได้ตักบาตรเทโว มีพุทธศาสนิกชนร่วมตักบาตรกันอย่างคึกคักค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 13 ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของไทย เป็นวันออกพรรษาในทางพุทธศาสนา ดังนั้นตั้งแต่เช้าตรู่ ชาวพุทธพากันนำอาหารคาวหวานไปทำบุญตักบาตรตามวัดต่างๆกันอย่างมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ชาวพุทธได้ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา สำหรับที่วัดพระบรมธาตุตำบล nakhonchum อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ทางวัดได้จัดให้มีการตักบาตรเทโวขึ้น โดยได้ใช้บริเวณรอบลานพระบรมธาตุเจดีย์ให้พุทธศาสนิกชนใช้ตักบาตร บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความคึกคัก มีชาวพุทธนำอาหารคาวหวาน อาหารแห้ง มาร่วมกันตักบาตรเทโวกันจนล้น บริเวณรอบพระบรมธาตุเจดีย์ และเมื่อถึงเวลาขบวนที่ทางวัดจัดไว้ ซึ่งประกอบไปด้วย ขบวนกองยาวนำหน้ามา ขบวนนางฟ้าเทวดา ขบวนพระพุทธรูป ตามด้วยพระภิกษุสามเณรที่เดินรับบาตรมาเป็นแล้วแถวหลายสิบรูป เดินรับบาตรไปท่ามกลางประชาชนที่มาใส่กันอย่างมากมาย ชาวพุทธทุกคนต่างอิ่มบุญกุศล จากที่ได้ทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษา และการตักบาตรเทโว ประเพณีตักบาตรเทโวตามพุทธประวัติในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลกสู่โลกมนุษย์ ที่ประตูเมืองสังกัดนคร โดยมีขบวนเทพยดาและประชาชนตามส่งเสด็จและรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ และในวันนั้นพระพุทธองค์ทรงเนรมิตให้เทวดา มนุษย์ และสัตว์นรกมองเห็นซึ่งกันและกัน การลงโทษในเมืองนรกยุติชั่วคราวในวันนั้น ดังนั้นวันนั้นจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันพระเจ้าเปิดโลก ในวันนั้นได้มีประชาชนจำนวนมากมายเฝ้าถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระพุทธองค์ เนื่องจากไม่ได้พบพระพุทธเจ้ามานานถึง 3 เดือน เมื่อมีประชาชนมาก การถวายอาหารจึงเป็นการยากลำบาก ที่จะได้ถวายอย่างใกล้ชิด คนที่เข้าไม่ถึงจึงนำข้าวสาลีข้าวสุกมาปั้นเป็นก้อนๆ และโยนใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์จึงได้สืบเนื่องมาเป็นประเพณีจนถึงปัจจุบัน โดยการทำข้าวต้มลูกโยน โยนใส่ในบาตรพระ และทำบุญในวันนี้จึงเรียกว่าตักบาตรเทโว ซึ่งย่อมาจากเทโวโรหณะค่ะ